สวัสดีค่ะผมหม่ำจากเทยเที่ยวไทยนะคะ วันนี้มีคำศัพท์หนึ่งคำจะมาแนะนำให้รู้จักกันนะคะนั่นก็คือ วี ซี ที นะคะ วี ซี ที นะคะไม่ใช่ พี ซี ที นะคะเพราะถ้า พี ซี ที จะเป็นโทรศัพท์นะคะที่ขับรถแล้วสัญญาณมันก็จะหายนะคะปัจจุบันสับสูญไปแล้ว วี ซี ที นะคะมันก็ย่อมาจาก Voluntary Counseling and Testing นะคะก็คือการตรวจและรับคำปรึกษาในเรื่องเกี่ยวกับ hiv โดยสมัครใจนะฮะมันมีความสำคัญอย่างไรมันมีความสำคัญมากนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าการที่เรามีเพศสัมพันธ์โดยที่เราไม่ได้ป้องกันนะฮะแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเชื้อ hiv เข้ามาในร่างกายของเราแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปตรวจและรับคำปรึกษาเนี่ยโดยสมัครใจนะมันก็จะทำให้เรารู้ว่าหนึ่งที่ผ่านมานั้น hiv เข้ามาอยู่ในร่างกายของเราหรือเปล่าสองเมื่อตรวจเสร็จแล้วเนี่ยมันมีหรือไม่มีก็แล้วแต่เราจะได้รู้วิธีการปฏิบัติตัวกับชีวิตของเรารวมไปถึงชีวิตการมีเพศสัมพันธ์ของเราต่อไปถ้ามันเป็นลบเราก็จะรู้แล้วล่ะว่าเอาละต่อไปนี้เราจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราอย่างไรให้เรื่องของเราเป็นลบไปตลอดชีวิตใช่ไหมแต่ถ้าตรวจมาเป็นบวกอย่าเพิ่งตกอกตกใจหรือว่าติดอกชุกตัวหรือว่าหมดอะไรตายอยากไปอะไรอย่างเงี้ยผู้ให้คำปรึกษานะเขาก็จะเป็นคนบอกเรานะคะว่าเอ๊ะต่อไปนี้เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรต่อไปนะเราควรที่จะตรวจอะไรต่อไปเราควรที่จะรับยาบ่อยแค่ไหนเราไม่ถึงพฤติกรรมการเพศสัมพันธ์ของเราควรจะเป็นไปในลักษณะไรหลายคนอาจจะตกใจว่าตายละเป็นฉันจะต้องอดมีเซ็กไปตลอดชีวิตหรือเปล่าคนที่ให้คำปรึกษาและเขาจะบอกเราได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะได้มีชีวิตอยู่อย่างยืนยาวต่อไปเพราะสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องจำเอาไว้ก็คือการเป็นเอดส์เนี่ยหรือการมีเชื้อ hiv ในชีวิตเนี่ยอยู่ในร่างกายของเรามันไม่หมายความว่าเราจะเสียชีวิตในวันสองวันมันไม่ได้เป็นเหมือนกับโทษประหารชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่ามันแค่ต้องมีวิธีการดูแลรักษาร่างกายแล้วก็มีวิธีการใช้ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งที่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปตรวจกันที่ไหนดีนี่ไปที่นี่ง่ายที่สุดนะคะคือคลินิกนิรนามสภากาชาดไทยนะคะก็แต่ละคนน่าจะคุ้นเคยเพราะว่าหนึ่งมันเป็นทางตรงไปสีลมนะคะก็ก่อนจะถึงแยกสีลมก็อยู่ทางซ้ายมืออ่ะหรือว่าถ้าแบบไม่ได้คุ้นเคยกับสีลมมากเซเว่นตี้บาร์ก็ได้ก็จะอยู่นั่นแหละสามแยกใช่ป่ะเซเว่นตี้บาร์อยู่นี่นี่นิรนามอยู่นี้ตรงมันก็จะเจอง่ายจะตาย